ช่วยด้วยค่ะ พี่สาวเข้าตัวไปแล้วหนูจะโดนผู้ยี่ผู้ยอมไหมนะโอ้ my god ชอบจัง ตูอยากโดนล่าอีก คนดูมาจากคนที่เขาจะฆ่าฉันไง เออชนไป ชนไปเฮ้ยแต่คนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น ดู แม่ หวานเวอร์
ดีกว่า
ฮะ
ใช่แล้วเดี๋ยว
หนูจะให้หนูไปขับรถไปไหนไม่รู้อ่ะ
เราไปเก็บไว้ก็ดีเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวพี่จะรับใช่ไหมพี่ก็จะประกาศแล้วก็จะแบบเปิดให้ลงทะเบียนนู่นนี่นั่น
ก็บอกให้พี่มาขับรถให้หนู
ประกาศตอนไหน
รวยโพด น่าจะประมาณวันสองวันนี้แหละค่ะ
ฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูเก็บไป
พี่ลีลา
นะครับ
ไปไปพี่ลีลาหนีไป
โชคดีนะครับ เมโล
พี่ลีลา
ให้คำปรึกษาเขาไปก่อนนะเมโล
เดี๋ยวไม่ถึงแล้ว
พี่ลีลาหนีไป
ได้ค่ะ
บอสช่วย
โชคดีนะครับเยี่ยวเจอกันนะครับทุกคน
พี่ลีลาเราสองคนหนีไป ออกไปออกไป200K หนูฆ่าพี่ลีลาส่งได้ไหมหนูอยากได้ตังค์อะพี่ลีลาหนูขอได้ไหม
ไม่ได้เราต้องส่ง มันคือเราสองคนมันคือเราสองคนมันคือเราสองคน
ไม่เป็นไรที่นี่เขาไม่มีใครรู้หรอกว่าคือหนู
เออเขาไม่มีใครรู้จักเรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นิ่งนิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้อุ้ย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 
ไม่มีครับเขาไม่รู้เขาไม่รู้แล้วคือใครไม่มีใครรู้ครับ เจเจเรียนได้หัวละ200K ส่งที่เดิมไม่ต้องห่อ
นิ่งนิ่งเงียบไม่มีใครรู้โอเคปะ
ขอบคุณครับหมด 5 ทุ่มครึ่งชิวหนูบอกเลยอุ๊ย
เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว น้องเจดูหลังให้พี่หน่อย
โอเคพี่ลาไปเลยหนู ไหวชัวร์ ไม่มีใครรู้จักเราหรอกเราเพิ่งมา
ใช่ใช่ แต่อย่าลืมนะว่ากิจกรรมเนี้ยมันดูนอกได้
ใช่หรอ
ใช่
ใครโทรมาวะน่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่ง
ไหนครับเนี่ย
ขอโทษนะครับตอนนี้น้องเจเจไม่ว่างครับน้องเจเจไม่อยู่
ครับ
ตอนนี้น้องเจเจไม่อยู่ครับอยู่แต่เจมเจมครับใช่ครับ
ใช่เหรอครับ แล้ว แบบพอจะรู้ไหมครับว่าเห็นน้องเขาล่าสุดที่ไหนครับ
ไม่แน่ใจเลยครับล่าสุดน่าจะอยู่แถวแถวแลนขาวครับ
ได้ ข่าวเหรอครับ
ใช่ครับแลนขาวครับลอง
หรือยังครับวันนี้นานหรือยัง
เออเพิ่งน่าจะสักพักครับก่อนที่ผมจะออกมาข้างนอกครับ
อ๋อสักพักเลยเหรอครับ
ใช่ครับสักพักเลยครับ
ฮัลโหลว่าไงครับ
ได้ไหมครับพอดีมีเรื่องอยากคุยครับ
เออ
สำคัญมากเลย
พี่เหรออยู่แลนขาวอรอน
ต้องลองไปหาแลนขาวครับ
มาดิไปเจอกันแลนขาว
ครับ
ขอโทษทีนะครับพอดีผมไม่รู้จริงๆครับว่าเจเจไปที่ไหนครับผม
<laughs> โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลอง
แลนขาวไงอรอนไปแลน
โอเคครับ
ไปหาดู
ขาว
ได้ครับผม
เจอกันเจอกัน
ครับผมมีธุระจะคุยพอดีเลย
ครับผม
เออเล่นข่าวเล่นข่าวไว้เจอกันเลย โอเคโอ
เขาไม่มี GPS ใช่ไหม
เคพักเลยพักเลย
<laughs> พี่นะเขาไม่มี GPS ใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับแต่เขาดูนอกได้ว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอ่ะดูได้หมดเลยเป็นกิจกรรมหมด
ยากตามจับหนูหนูบอกเลยยากรู้จักเป้าตัวจุกพุทธารู้จักเป้า
5 ทุ่มครึ่งปะ 5 ทุ่มครึ่งใช่ปะอีก20 นาที
ใช่ พี่มาดูหนูหนูบอกเลยนะหนูตัวจูพฤษภาพี่จับหนูไม่ได้หรอกหนูมันยากเฮ้ย
ฮัลโหลน้องเบิ ร์บว่าไงน้องเบิ ร์บ พี่เบิร์บ
400K แล้วอ่ะพี่ลีลา
พี่เบิร์บอยู่ที่แลนขาว อะแลนขาวใช่ใช่ใช่แลนขาว
อ้าวพี่ลีลา
อุ้ยอุ้ยแค่นี้ก็แล้ว
พี่ลาหนีไปเราเจ็บไม่ได้ซ้อมด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยตายค่ะ ลุงอย่าเพิ่งคุยกับหนูลุงแป๊บนึง
เลิฟ หนูอยู่ไหนหรอหนูอยู่ไหนหรอ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
สมยิงสมยิง
พี่ลาขึ้นมาพี่ลา มองดูมันออกหนูมองดูมันออกอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งโทรหาหนูพี่ลาหนีไปพี่ลา
หนีไปก่อนเลย
หนูไม่มียากัน โอ๊ยหนูตาย
คนนี้ปะเนี่ย
ช่วยด้วยครับ พี่ลาหนีไป
คนไหนวะพี่ท็อป
พี่ลาหนีไป
ไอ้ศพดิ
โอ้ยเฮ้ย
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปุ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
400K หนูขอได้ไหม
คนนั้นก็หนี
หนูขอได้ไหมอะคุยกันก่อนก็ได้ครับพี่ชายครับแล้วหนูพูดไม่ได้ด้วยช่วยด้วยโอ้โห
เอว
เจนี่มันฮอตจริงๆว่ะ
โอ้
นั่นแหละ
ชบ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 
ตัวจูพฤษภาหุ่นนี่มันฮอตจริงๆว่ะโอ้ประทับใจเวอร์มีหนุ่มมาแย่งกัน รู้สึกดีชะมัด
สูงไป
ไอ้นี่น่าคุ้นๆนะเนี่ย ของไม่มีบาส มาบอกเอาตังค์ ช่วยด้วยฮะช่วยหนูด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยฮะหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยลุง ลุงสิลา
อันนี้พี่
ฮอตเวอร์
ไอเวนมึงช่วยยิงดิ
วิมีแต่หนุ่มมาแย่งกันว่ะฮอตไม่ไหวพี่ลาไปไหนแล้วไม่รู้ว่ะวิหัวขาวนี้ก็ taste ดีเหมือนกันนะเนี่ยรอชะมัดเลยอ่ะดูแก๊งอะไรนะซาเบียโอ้โหคนนี้หนูก็ไปด้วยได้สีเทานี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าโอ้โหดูไม้นี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยวิมีแต่คนหล่อเต็มไปหมดเลยว่ะแชท sorry นะพวกแกอะไม่ได้ฮอตแบบฉัน <laughs> ช่วยด้วยครับ
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
แล้วใครโทรหาหนูจังเลย หนูตาย อุ้ยอุ้ย อุ้ยจะมาได้ทันเวลาพอดีอย่างนั้นรู้ใจ อุ้ยอะไรอ่ะหวานเวอร์ แล้วบอสหนูไม่มีอาวุธ
ไปรถมาดิ
ช่วยด้วยฮะ
อืมตกไปปะ
เอาเขาตกไปแล้ว ช่วยด้วยฮะ ช่วยหนูด้วยฮะหนูมองเลยไม่เห็นเลยฮะช่วยด้วยฮะ พี่สาวเข้าตัวไปแล้วหนูจะโดนผู้หญิงผู้ยอมไม่นะโอ้ my god ชอบจัง หนูอยากโดนล่าอีก คนดูมาจากคนที่เขาจะฆ่าฉันไง เออชนไป ชนไปเฮ้ยแต่คนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น ดูแม่ หวานเวอร์ ช่วยด้วยครับหนูพูดไม่ได้หนูโดนเอาตัวไปแล้วครับช่วยด้วยครับ อุ้ยเวลามันยังไม่หมดเลยเขาเจอตัวเร็วเวอร์ ไม่รู้เหมือนกันใครอ่ะ ช่วยด้วยฮะ โอ้ตั้ง 400K เนี่ยเป็นหนูหนูก็เอา <laughs>
ได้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 กำลังไป
จำไว้เลยนะถ้าทีหลังคุณลุงศิลาถามว่าเจขับรถเก่งไหม เจต้องไปฝึกขับรถแล้วว่ะ
โอ้พี่โนมาคันนี้มาคันนี้
เฮ้ยนี่เขาไม่ได้ทำกันเป็นกระบวนการเลยนะเนี่ย ปล่อยหนูไปเถอะหนูตายแล้วครับช่วยด้วยฮะ
ไอ้บาสไอ้บาสมึงไปพารถแล้วนะ
พี่สลับได้ปะสลับได้ไหม
กูมาได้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  หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยเท่เวอร์เขาสลับขับรถกันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเท่เกินแล้วขับต่อเลยอะอย่างเท่อะสุดยอดฮะหนูยกนิ้วให้เลยเฮ้
มึงรอเลย
ยดีหนูก็ตาย
กูว่าจังหวะเดินเข้าไปได้แหละไอ้เหี้ย กูว่ายังไงก็จังหวะเดินเข้าไป
ดีหนูก็ตาย จริงลุงเหลี่ยมจัด คอยดูนะลุงศิลาหนูจะเอาคืนลุงให้ดู
เออดิมันเอาไปเสิร์ฟอะ
เออ
ไอ้เหี้ย จะพุ่งเข้าไปเลยนะเว้ยพี่กดเกาะปะใส่แป้ง <laughs> กูปะวะพี่ใส่เกาะเข้าไปอะ
มันย่างศพคามือได้เลยปะวะ
เอาพุ่งเข้าไปเลย
ได้ย่างศพได้เลยอันเนี้ย
เออถ้างั้นก็เท่ากันอะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วไปเอายาวิ่ง
ไม่ทันแล้วพี่มานี่แล้วเอาไปเลย
เฮ้ย มันเหลือเวลา15 นาทีเองนะครับคุณพี่ แล้วลุงถามว่า
เฟรมรอแย่งจากมือกูเลยนะ
พอจะมีเวลาไหม
ว่ายังไงก็โดน
จำไว้เลยนะ ลุงศิลา
รถคนมาด่าเวลามันยิงข้างๆแล้วมันยิงเขามันไม่โดนหัววะพี่มันโดนประตูวะ
ใช่ใช่ใช่
โคโดโมหนู
ไม่เหมือน GTB เลย ไม่ชิน เดี๋ยวอย่างแข็งขับได้ไงวะ
ปกติ
ไม่มีใครมาเอาเลยเหรอ
มันเป็นรถมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ช่วยหนูเน่ขอแบ่งตังค์หนูด้วยได้บอ
พี่พุ่งเข้าไปได้นะเว้ยพี่รถอะมันต้องจอดข้างหน้าแล้ววิ่งเข้าไปหรือว่าอะไร
หนูอยากได้ตังค์อ่ะ ลุงนี้ให้เขาเอาพี่ลีลาคนเดียวดีกว่าเนาะแล้วเจก็พาไปส่งเลย
มึงรอเลยกูไม่รู้เลย
แต่ตรงพี่จอดตรงประตูเลย
นี่ไง
โห
โอเค
ฮอตเปอร์เจชอบ เอาเลยพี่ชายไปเลย วี ช่วยด้วยฮะ ช่วยด้วยฮะ ไปแล้วฮะช่วยด้วยฮะอุ้ย ไวเวอร์
กูบอกแล้วยังไงก็โดน
เออไม่เป็นไรเอาให้น้าได้ตีพอเอาเลย
<laughs> รอดแล้ว
เอาว่าไงครับว่าไงครับ
แล้วมาพร้อมกันเลย
พัสดุครับพัสดุ
200,000ครับ
400,000ไม่ใช่เหรอครับ400,000 400,000
400,000
หัวละ200,000ครับ
หัวละ
400,000ครับ400,000ครับมันเขียนอยู่400,000ครับ
น้าประกาศ400,000ครับ
ปรับแล้วใช่ไหม
น้าขึ้นมาหัวละ4ครับ
เขาไม่เชื่อเฉยเลยเขาประกาศ400,000
เดี๋ยววางเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมช่วย
ผมแบ่งกัน3คนนะดีตอนนี้
เอาหัวละ400,000แล้ว
แบ่งหนูด้วยได้ไหมคะ
400,000แล้วครับ
ถูกว่าหารไม่ลงตัวดิ400,000หาร3มันไม่ลงตัว
ตรงครับตรงเลยแล้วตรงตัว ก็ผม140,000ไงคนอื่น130,000 130,000ครบพอดี
ไม่ใช่หมายถึงว่าโนรินเป็นพัสดุ
ไม่ครับพี่
สะใจที่สุด
ผมยังไงก็โดนหน้าร้านหน้า
น้าศิลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าสวัสดีครับ
ว่าแล้วว่าต้องมีการโชว์กันเกิดขึ้นข้างหน้า
พี่เซรินขึ้นไปเบิกอยู่นี่ครับใช่ไหม
ลุงศิลา
โอเค
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับคุณลุง ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับคุณลุงอะไรอ่ะ